ก็คือตัวนี้แหละดีที่สุดแล้วสำหรับสัน
อืม
แต่คนอื่นเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ว่าดีดอก เฮามัก
เขาเลี้ยงถนัดมันแล้วเนาะ
จ้าเฮาถนัดมาแล้วเฮามักแบบนี้เฮาก็ว่าดี ดีเลยล่ะ ดีสำหรับเฮาเลยอ่ะ มันได้เงินเดือนน่ะ หาหาพ่อหรือเฮาน่ะบัดนี้เฮาน่ะจบมาแค่ปหก
ครับ
ได้รับเงินเดือนปานปริญญาเนาะ
อืมโอ้
เดือนละสี่หมื่นก็เอาเปียงน่าจะว่าบ่
แมนเขาขึ้นฟักแก้มือเขาจะเอาไปส่งเขา
หามื้อ
หามือ
จ้าหามื้อเฮาค่อยแกะไปส่งเขา
ถ้าถ้าเริ่มถ้าเริ่มเขาขึ้นฟักแบบนี้แล้วเขาก็แกะออกไปส่งเขา
จ้า
โลละจะบาทสมมติ
ขั้นต่ำสองร้อยห้าสิบ
ครับ หมายถึงว่าประกันราคาเลยมันถอยังได้บ่ได้ก็คือสองร้อยห้าสิบ
จ้า จ้าประกันราคา
บัดนี้ถ้าได้หลายก็หลายกว่านั้นอีกทีนึง
จ้า ไปก็หันสองร้อยเก้าสิบ
สวัสดีครับผมแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะแม่บัวลอยชาลีวันค่ะ
ครับมองแนวอยู่ไสเนี่ยครับผม
อยู่ อยู่บ้านโจจ้า
บ้านโจดอ่าตำบลนี้ยังครับ
ตำบลหนองขาอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
จังหวัดชัยภูมิเขาเนี่ยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้เขาเฮ็ดอีหยังอยู่เนี่ยครับผม
เลี้ยงม่อนปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
จ้ะ
อันตัวอันไหมที่ของเขาเนี่ยมันเป็นไหมอย่างครับคือเป็นไหมสีขาวเนี่ยครับ
ไหมขาว
ไหมขาว
จากบริษัทจูนไหมไทย
เขาเป็นยังไงมาจังไดครับก็ได้มาเลี้ยงไหมสีขาวนี่
น้องเพิ่นเลี้ยงก็เลยอยากได้น้องเพิ่นค่ะ
ครับ
ก็เลยเอามาเลี้ยงก็ถือว่าดีอาชีพนี่ดี
อืม ดี
จ้ะ
จังไหนจังหวะดีครับบอกโฟสันผู้ชมฟังหน่อย
มัน แบบว่าได้เงินเดือนทุกเดือน
ได้เงินทุกเดือน
จ้ะเขาได้เงินเดือนทุกเดือนเดือนละเดือนละ
อืม ตกหลายพันไหนครับ
ก็คือเขาเอาหลายเขาก็ได้หลายค่ะคันเขา
เอาหลายก็ได้หลาย
จ้ะมันมันมันตกกองละหมื่นหมื่นสี่หมื่นสาม
กล่องหนึ่งนี่หมายความว่ากล่องที่เขารับเป็นเบี้ยไหมมาบอกเขาเอิ้นเบี้ยไหมบ่คือหยังคือไข่ไหม
จ้ะเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกตัวน้อยๆตัวน้อยๆมาหนึ่งกอง
ลูกตัวน้อยๆ หนึ่งกล่อง เขาซื้อมาจากบาทเลยครับ
หนึ่งกองน่ะเขาก็ซื้อมาหนึ่งพันเขามาขายได้พันโอ้หมื่นสี่พันค่ะ
กล่องหนึ่งนี่เขาสามารถขายเอาฟักขายขึ้นให้กับเจ้าเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พัน
จ้ะ จ้ะ
บาทนี้เขาเลี้ยงเทียหนึ่งจากอันจากกล่องครับ
เลี้ยงเที่ยหนึ่งจากกองก็คือสามกองลังเดือนกับสี่กองลังเดือนกับสองกองครึ่งค่ะ
ก็คือได้แล้วขั้นต่ำก็คือสองหมื่นขึ้นละสองหมื่นแปดพวกนี้แหละทีครับ
จ้ะ สองหมื่นแปด
โอ้มันเลี้ยงยากป่ะครับไอ้ตัวไหมตัวนี้
ก็คือว่าจังเขาเลี้ยงเขาก็ว่าง่ายเนาะ
ครับ
แต่คนอื่นก็เขาก็บ่รู้นำ
อืมอันดับแรกเอาอันดับแรกเทียถ้าเทียผู้ชมท่านทั้งบ้านเพิ่นอยากเลี้ยงน้ำนี่
<laughs> คนอื่นเราก็บ่รู้นำ
ต้องมีแบบไหนเนี่ย
ก็ต้องมาเบิ่งนำเฮาศึกษานำเฮา
ศึกษา
จ้ะ
อ่าต้องมีพื้นที่ปลูกไอ้ตัว
ตัวไหมใบใบหม่อน
ใบมอน ครับจากไหลจังจะขึ้นไปจังจะพ่อเขากิน
ให้ไหมกิน หกหกไร่ขึ้น
หกไร่ขึ้น
คันสิมาเลี้ยงนำเฮาน่ะหกไร่ขึ้น
ครับ
จ้ะ
อันของอันคุณพี่เนี่ยปลูกปลูกตัวใบมอนเนี่ยหลายปานใดครับ
สิบแปดไร่
ป้า
แปดไร่ค่ะ <laughs> จ้ะสิบแปดไร่
สิบแปดไร่ โอ้ยคือปลูกหลายเถอะบัดนี้
ปลูกหลาย
มันจังเพียงพอตัว
ก็คือเฮาเป็นเป็นอาชีพของเฮาเลยอ่ะ
เป็นอาชีพของเขาแล้วมันต่อ
จ้ะ แนวอื่นเฮาบ่เอาเลยคือแนวอื่นเฮาก็เฮ็ดบ่ได้บ้างสิแหละเนาะ
ครับ
เฮามาเล่นตัวนี้เฮาเฮ็ดได้อ่ะ
อืม
เฮาก็เลยมักตัวนี้
มันปลูกไง
จ้ะปลูกง่ายปลูกปลูกปีเดียวฮอดสิบปีก็ยังบ่ได้รื้อ
เฮ็ด
ต่อต่อต่อหมอนอ่ะ
ตัวอัน ใบมอนเนี่ยมันบ่ได้ลือ
บ่ได้รื้อเด้
มันก็แตกขึ้นมาใหม่อีกติครับ
จ้ะแต่ขึ้นมาใหม่เรื่อ้ยๆ
โอ ดีเนาะครับแล้วก็เฮ็ดสองคนผัวเมียก็ได้ติ
จ้ะ
เฮาเลี้ยงมานี่มีอุปสรรคอิหยังบ่มันตายมันหยังบ่ครับ
มันก็มีค่ะมีมีตายก็ตาย
อืม
แต่ว่าก็บ่ตายหลายตายคือคันมันตายน่ะยามเฮาอัน เฮ็ดน่ะเฮาก็ได้หมื่นกว่าอยู่
ครับ อืม
ตายอยู่ก็มีคือกัน
โซโซ
มันมันสิเป็นอยู่หน้าฝน
อ๋อเป็นฝน
คันหน้าแล้งจังซี่บ่เป็นหยัง
ครับ
ดีไหมงาม
อ
เนี่ยื
ม
เนี่ยหน้าแล้งซะไหมงามเลยล่ะ
ความหมายคือยามบ่ได้มันก็ก็ได้อยู่ละหมื่นกว่าบาทถือว่าได้หน่อย
จ้า จ้า
บ่คือตอนหน้านี้
บ่ แม่น
หน้านี้นี่คือหน้าจังหน้าหนาวจริงๆอากาศมันแห้งมันได้ดีกว่าแต่ มันได้หลาย
จ้า อากาศมันแบบนี้มันได้ดีกว่าไหมก็บ่ค่อยตาย
ครับ
เลี้ยงง่าย
เคยได้เลี้ยงหลายที่สุด นี่จักบาทได้เงินจักบาท
เลี้ยงหลายที่สุดคือเดือนนั้นน่ะสี่กล่อง
สี่กล่องเลี้ยงแล้วเอาไปขายไสครับ
ไปขายอยู่ที่ไอ้
มันเป่า
บ้านเป้า
เขาเจ้า
เลยไปหน่อยนึงน่ะ เลยบ้านเป้าไปหน่อยนึง
ทางโรงงานเขาเจ้าเอารถมารับเลยติ
จ้ะ ทางโรงงานเขามีรถ
อืม
สิบล้อใหญ่เลยรถ
บัดนี้เฮาก็เป็นกลุ่มเครือข่ายเฮาก็รวมตัวไปจุ่มกันอยู่หั่นไปขายให้เพิ่นอยู่หั่นติ
โกดังใหญ่เลย จ้ะ
ฮอดเขาเพิ่นก็สั่งกิโลจ่ายตังค์เลยมันเถาะ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ จ่ายสดเด้เพิ่นสิเข้าบัญชีเฮา
อืม เอาเพิ่นโอนให้เลยมันเถาะ
จ้ะเพิ่นโอนให้เฮาเลยถึงเวลาขายขายแล้วมื้อนี้อีกห้ามื้อเพิ่นโอนเข้าบัญชีเลย
ปาดโต
เฮาก็เอาเงินในบัญชีเฮาบ่ได้ถือเงินดอก บ่ได้ถือเงินไป
ปลูกปลูกมาจะปีแล้วครับเนี่ย
สิบเอ็ดปีสิบสองปี
สิบสองปีแล้ว
จ้ะสิบสองปีนี้ละ
ก็คือขายได้ตลอด
ขายได้ตลอดเฮ็ดตลอด
โอ้เป็นอาชีพอันเฮาเฮาถือว่าเฮาเป็นอาชีพเฮา อ่ายาวๆแล้ววันเถาะ
จ้ะยาวๆแล้ว
บ่มีว่าเพิ่นผู้เลี้ยงแล้วเพิ่นบ่มารับนี่บ่มี
บ่ มีตั้งแต่เขาสิขึ้นราคาให้เฮาไปเรื่อยๆ
โอ้โหบ่มีแต่อันบ่พอส่งเพิ่นติ
จ้ะ
โอ้นี่นะครับท่านผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าปีเพิ่นเลี้ยงแล้วมันเป็นไหมที่ว่าบ่ได้สาว นั่นบ่
จ้ะบ่ได้สาว
มันเป็นไหมที่อันขายฝัก
ขายฝัก
เลี้ยงจักมื้อนี่จังจะได้ขายฝักพี่ ตั้งแต่เอามาเลย
ยี่สิบสามวันขาย
ยี่สิบสามวัน
จ้ะยี่สิบสามวันขาย
ได้เอาฝักไปขายเลย
จ้ะ
จับเงินหมื่นเลยบ่
จับเงินหมื่น
โอ
โอนเข้าบัญชี้ปุ๊บเลย
สุดยอด
อาทิตย์หนึ่งโอนเข้า
ยี่สิบสามมือ
ยี่สิบสามวันขาย
ไอตัวใบมอนเนี่ยเขาเอาเอาให้เขากินมืออะไรจักเทีย
มือละจากเทีย
อืม
เช้าเช้าเที่ยงแลง
ครับ
เช้าเที่ยงแลง
เช้าเที่ยงเย็น
จ้ะ
สามเวลา
จ้ะสามเวลา
ตัดทีหนึ่งหลายป่ะครับ
ตัดตัดเทียหนึ่งตอนมันไว้ไงน่ะหลายเป็นตันพุ่น
มือหนึ่งอ่ะ
แม่น
โอ้มันกินหลายอยู่จะได้ไหม
มันกินหลายเวลามันนั่น มันใหญ่น่ะเนี่ยเนี่ยใหญ่จังสิเดี๋ยวนี้กำลังสิสุกอยู่น่ะ
ครับ อืม
เนี่ย มันกินหลาย
แหงไงแหงกินหลายมันเถอะ
แม่นกินหลายอยู่
อืมบัดนี้อันตัวอัน ใบ มอนนี่เฮารดน้ำมันดูป่ะครับ
หดดูอยู่ เพราะว่าเขาขึ้นน้ำไฟฟ้าเด้
อือฮึ
แต่ว่าน้ำไฟฟ้าของสันน่ะนะมันมีอยู่สามบ่อ
ครับ
บัดที่นี่กับบ่อละพันบ่อนี่พันบ่อนั่นแปดร้อยบ่อนั่นสามร้อยจังซี้
ขาไฟอ่ะ
ทุกเดือนสันสิจ่ายพันห้าพุ่นเด้
อืมถ้าก็มี
ค่าค่าไฟสันน่ะแต่ว่าสันหักได้เงินเดือนละบัดที่น่ะคุ้ม
อืมก็คุ้มตาติ
คุ้มเลยสันว่าคุ้มเลย
ก็ สรุปแล้วก็คือว่าซื้อเขานี่ก็กล่องละพันสาม
จ้ะ
เขาจะซื้อจากกล่องกับสามเอ้ย
ไม่ใช่ พันเดียว
หนึ่งพันบาทเขาซื้อเขาเนี่ยกล่องละหนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน
แล้วก็ค่าไฟอีกอ่าพันกว่าบาท
จ้ะ
ก็ลงทุนขนาดกับแห้งเขาน่ะติ
จ้ะ
โอ้ก็ได้ขายแล้ว
เขาก็ได้ขายแล้ว
เป็นอาชีพ
ว่าว่าว่าย่างหนาแรงนี่เขาก็ได้ขายแล้วประมาณสี่หมื่นเดือนละสี่หมื่น
ครับ
เอาเอาแค่นี้หนาแรง
ยี่สิบสามมือได้จับแล้วเงิน
จ้ะยี่สิบสามมือยี่สิบสามมือ
ยี่สิบสามมือ
ได้ขาย
ได้สี่หมื่น
แมน
หน้าฝนมันมันได้หลายกว่าเด็
หมอนมันเยอะเด้
โอ้ใบใบ
หมอนใบหมอนเท่าไหร่เขาก็ได้เลี้ยงหลายเด้
หมายถึงว่ามันได้ฝนธรรมชาติ
เลี้ยงเลี้ยงสองหลังแมนเลี้ยงสองหลังหลังนั่นแล้วก็หลังนี่
อืม
เลี้ยงพร้อมกันเลย
ครับนั่นคือเอาหน้าฝนเลยมันเถอะ
เออเอา จ้ะเอาหนาฝนแต่ว่าหนาแรงน่ะสิได้เดือนละสี่หมื่นสามหมื่นทุกเดือน
ครับ
ถ้าหนาฝนสิได้สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ยก็รายได้ดีเดียวเนาะครับ
ดีดีดี
ไทยบ้านที่อยู่หม่องเขาอยู่นี่ก็เจ้าเลี้ยงหลายปะ
มี หนึ่งสองสามสามคนจ้ะ
สามคน
สามคนในบ้านเดียวกันน่ะ
เฉพาะอยู่นี่มันเถอะอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
จ้ะสามคน
แต่จังหวัดอื่นก็เจ้าพากันเลี้ยงบ่นอกจากชัยภูมิบ้านเขาเกษตรสมบูรณ์
หลายหลายหลายจังหวัดอื่นก็หลายหลาย
หลาย โอ้ผมกับของก็ฮู้ดินี่ผมไทยละเอียดนี่ของก็ฮู้ว่าโอ้มีมีแบบนี้
เอ้า เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ร้อยเอ็ดก็มาคนหนึ่ง
ครับ
หนูหนูอยากดู ตัวหมอนแม่สั้นให้หนูดูหน่อยสั้นว่าเออ
ครับ
มามาไปเบิ่งแม่สิพาไปเบิ่ง
ตามมาจากคลิปใครเนี่ยบ่
ก็เลย
แม่นบ่
<laughs> ก็เลยว่าแม่นก็เลยว่าจั่งสิ เข้าไปเบิ่ง
ครับ
โอ้ยตัวใหญ่แท้สั้นว่า
อันพี่ถ้าเกิดท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตร อยากเลี้ยงคือพี่นี่ที่สามารถติดต่อพี่ได้ช่องทางไหนนะครับ ขอเพจพี่เลยเพจของพี่ชื่อว่าเพจนี่ยังครับเพจ
คุณนายสายไหมค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากเข้ามาเยี่ยมชมซีพีให้เปิดให้คนเข้ามาเบิ่งบ่พี่
มามา
มาได้เนาะ
จ้ะ
ก็บ่มีปัญหาอยากมาศึกษามาเบิ่งไอ้ตัวอัน
ตัวหม่อนไหมจ้ะ
นอน ไหมแท้ๆเนี่ยก็อยากมาเบิ่งก็คือมามาได้เลย
จ้ะ
เดินทางมาได้
มาแต่อุดรเมื่อวานนี้มาอุดรนะ
มองนี้ ว่านี่ก็มีคนมา
คนอุดรมานะ
โอ้เขามาอยากบ่พี่เขาเจ้าถามเขาเจ้าบอกว่าเส้นทางเจ้ามาอยากบ่เจ้าอยู่ในเขาไปแต่ย่านแต่ย่านนี่ไปขี่มามันก็ว่าห่วยวอดไปหนัวสนอก
เพิ่นก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อนเพื่อนอยู่อยู่แจ้งข้อก็สิมา
คือ เตี่ย
แจ้งข้อ
ของเจ้านี่อยู่บ้านยังกับหอยทีหนึ่ง
บ้านโจด
บ้านโจดบ้านโจดอยู่นี่เป็นบ้านโจดตำบล
หนองคา
ตำบลหนองคา
อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ตั้งจีเบียดมาบ้านน้องโจดพี่น้อง
จ้ะ
โอเคเอาถ้าท่านผู้ชม เอฟ ซี อยากเลี้ยงนะครับยังไงก็โทรมาติดต่อมาได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณพี่ที่พาท่านผู้ชมมาเบิ่งไหมนะครับกับช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ